ผมก็ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งคนที่อยู่เก่าและคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เมื่อเช้าเดิมทีครับผมก็ทำคลิปไปแล้วล่ะนะครับ แต่พอดีคลิปนั้นที่ผมเตรียมไว้นะครับ ที่เป็นของคนลาวนะครับ มันก็มีอยู่ ถ้าเกิดจะแยกออกมันก็มีอยู่สองสามประเด็น แต่พอดีว่าไปเมื่อสายๆ นะครับ เจอช่องของเทพโยนะครับ หนุ่มสองฝั่งโขงคนลาวที่อยู่ที่แคนาดานะครับ มันก็เลยทำให้ผมได้ฉุกคิดขึ้นมานะครับ มันประจวบกับที่ผมได้คิดนะครับ ที่คำพูดของคนลาวนะครับ ผู้หญิงลาว มันทำให้ผมสะดุดนะครับ ผมก็เลย ก็ให้พี่น้องก็ชมคลิปก่อนนะครับ
นี่พี่น้องครับ ผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้ เป็นคอมเมนต์พวกคอมมิวนิสต์ลาวที่แอบแฝงอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าพวกลาวลิง ลาวแดงนี่แหละนะครับ ที่อพยพไปสมัยก่อนนะฮะ เขามักจะไปคอมเมนต์ในสื่อไทยที่มีการนำเสนอบ่อยมากๆ นะครับ คนนี้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวี ยูทูบ ออนไลน์ ดิจิตอล อะไรก็แล้วแต่ ฟรีทีวี ที่มีสื่อไทยนำเสนอว่าประเทศลาวเป็นหนี้สาธารณะสูงที่สุดในอาเซียน ประเทศลาวไม่มีเงินสำรอง เงินตราต่างประเทศ ไม่มีเงินใช้หนี้จีน หรือกู้เงินประเทศไทย 1,800 ล้าน มีการนำเสนอนั่นนี่ หรือว่าลาวกำลังจะล้มละลาย ถ้าเป็นแบบนี้เงินเฟ้อขนาดนี้ อันนี้คือสื่อไทยเวลาที่เขานำเสนอ รวมทั้งผมเองนะครับ มีการพูดถึง เพราะว่าผมเป็นสื่อที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ เขาก็ไปคอมเมนต์มานะครับ เขาบอกว่า ผมจะอ่านแล้วก็แปลให้เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์เขานะฮะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปแทรกแซงภายในชาติอื่น เป็นหนี้ก็ไม่ได้เอาเงินจากชาติไทย คนไทยมาใช้หนี้แทนลาว ยื้อได้แน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง เป็นห่วงตัวมึงเถอะนะครับ
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ແມ່ຄ້າເຫັນເພຈເພຈໜຶ່ງ ເພິ່ນລົງວ່າຢູ່ໃຕ້ຫວາ ບໍ່ຮັບເງິນບາດເນາະ ບໍ່ຮັບເงิນບາດ ຢູ່ພາກໃຕ້ເຮົາບໍ່ຮັບເງິນບາດເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ຄ້າມາເປັນກະບອກສຽງກະບອກໜຶ່ງເດີເນາະ ແຈ້ງການເຖິງລູກຄ້າຜູ້ໃດທີ່ວ່າຈະເອົາເງິນບາດ ຫຼືວ່າເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ແມ່ນທາງຮ້ານເຮົາບໍ່ຮັບເດີ. ຮ້ານຄ້າຕ່າງໆເນາະ ລົນນະລົງຊ່ອຍກັນເດີ. ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍເຮົາ ເຮົາຕ້ອງຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນເນາະ ພາກັນເຮັດ ບໍ່ຮັບເງິນບາດເນາະ. ແລ້ວ
นะครับ <coughs> ทีแรกนะครับว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับว่า ก็คิดว่าเป็นการเซฟเงินกีบนะครับ คิดว่าคนลาวเนี่ย <coughs> ทำเพื่อเงินกีบ รักนะ รักแน่นอนครับ คือเหมือนกับแบบว่าเขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่พอผมมาฟังคลิปผู้หญิงคนนี้นะครับ คือฟังหลายๆ รอบ คลิปเดิมมันยาวครับ แต่พอผมตัดนะครับ ผมตัดทอนลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ แล้วมันก็แคบลงแคบลงนะครับ พอเราไปฟังเขายาวๆ เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเกิดหลายประเด็น มันทำให้เราไม่มีความรู้สึกที่ตรงได้นะครับ พอตัดทอนลงมา ผมเลยมาฉุกคิดว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ที่เขาพูดออกมานี่ มันมีอย่างอื่นไหม มันมีความรู้สึกอย่างอื่นไหมนะครับ ประจวบกับเทพโย อ่ะ ก็พี่น้องก็ไปรับชมคลิปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องก็จะเห็นว่านะครับว่าผู้ชายคนนี้ถูกไหมครับ ที่มาเม้นในช่องเทพโยนี่ คือเป็นกลุ่มที่เกลียดชังไทย 100% กลุ่มนี้ไม่เอาไทยแน่นอนนะครับ ไม่เอาไทยแน่นอน แล้วมันมีคนที่มามีคอมเมนต์แบบนี้เยอะ ซึ่งเมื่อวันก่อนผมก็ทำคลิปนะครับ ที่อยู่คนลาวออกมา นะฮะ ที่ไปลงใน TikTok ถูกไหมครับ เขาบอกว่าคนไทยชอบเสือกอะไร คนที่มาคอมเมนต์มาพูดกับไทย สื่อกับไทยแบบนี้นะครับ พื้นฐานก็คือมาจากความเกลียดชังนะครับ พื้นฐานมาจากความเกลียดชัง 100% อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายคนลาวนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เหมานะครับ ผมหมายถึงว่ากลุ่มนะครับ ส่วนหนึ่งที่เขารักไทยชอบไทยก็มีเยอะนะครับ ก็มีเยอะ ทีนี้ว่าประเด็นมันที่สำคัญมันนะว่า สรุปแล้วว่าคนลาวที่เขาเซฟเงินกีบเนี่ย เขาเซฟเพราะอยากทำให้เงินกีบมันแข็งค่า จะเซฟเพราะเขามีความรักหวงแหน โดยที่ไม่มีนัยแอบแฝง แต่พอมันเกิด เห็นไหมฮะ คลิปคนผู้หญิงลาวถูกไหม เขาบอกว่า ที่ลาวใต้นะไม่รับเงินบาท เขาก็ว่าไม่รับ ถึงจะมีคำพูดที่ว่าไม่รับเงินต่างชาตินะครับ คำว่าไม่รับเงินต่างชาติ เขาก็ไม่ได้ระบุเจาะจง แต่คำว่าเงินบาทเนี่ยนะครับ มันมีซ้ำ มันไม่ใช่ว่าพูดครั้งเดียว คือคนเราใช่ไหมว่าการที่จะพูดอะไรออกมาถูกไหมครับว่า ถ้ามันมีในใจอะ ถึงพูด ถ้ามันไม่มีนี่อะไรอยู่ในใจนี่เขาจะไม่พูดออกมาถูกไหม เพราะว่าอะไร มันไม่มีเลย ถูกไหมครับ แต่ในเมื่อพูดออกมาแสดงว่ามันอยู่ในใจเขา เขาพูดว่าชัดเจนคือไม่รับเงินบาท ผมก็เลยคิดว่า กลุ่มที่ออกมาต่อต้าน เป็นกลุ่มที่เกลียดไทยใช่หรือไม่ คือพูดถึงคนที่อยู่ในประเทศลาวเองนะครับ สิ่งที่เขาทำนะ เพราะทำเพราะความเกลียดชังไหมนะครับ เหมือนกับว่า มันมีอยู่กลุ่มคนใช่ไหมครับว่า เพราะเขาพวกนี้เขาถูกสะสมสั่งสอนมาใช่ไหมครับ ว่าให้เกลียดชังไทยถูกไหม คนในกลุ่มนี้เนี่ย เหมือนความรู้สึกนี้มันสะสมมานาน แต่มันขาดโอกาสจังหวะที่เขาจะพูด ถ้าเขาจะพูดลอยๆ ออกไปเลย มันก็ไม่ได้ บางคนก็ไม่สน คือพูดเลยว่าไม่ชอบไทย แต่บางคนก็คือเหมือนกักๆ หรือว่าใจยังไม่กล้านะครับ เพราะกลัวอาจจะกระทบกับตัวเองในด้านใดด้านหนึ่ง ก็เลยไม่พูด แต่พอมันมีเหตุการณ์แบบรณรงค์นะครับ ทั่วประเทศปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้พวกนี้กล้าพูดออกมา หลุดออกมาว่าเขาเกลียดชังไทยนะครับ อันนี้ความจริงประเด็นนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับ เพราะว่าอะไร มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องความรู้สึกของคนสองชาตินะครับ เพราะว่ามันยังมีกลุ่มหนึ่งที่รักไทยชอบไทยนะครับ มันก็เยอะ อย่างพี่น้องที่เข้ามาทำงานอยู่ในไทย ถูกไหมครับ เขาก็ทำคลิปทำอะไรอยู่ในประเทศไทยเยอะนะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าเขารักไทยชอบไทย แล้วนัยยะหนึ่งของคลิปที่เขาทำ เวลาที่เขาไปถ่ายคลิปถ่ายอะไร ถูกไหมครับ ตามสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ต่างๆ อยู่ในประเทศไทยนี่ เขากำลังสื่อว่าอยากให้ประเทศเขาเป็นแบบประเทศไทยบ้างนะครับ คนที่ทำคลิปอยู่ในประเทศไทย เชื่อเนี่ย เขาไม่ได้มีความรู้สึกด้านเดียวนะครับ ที่เขาชมเนี่ย มันใช่ แต่อีกมุมหนึ่งของความรู้สึกที่มันถูกซ่อนไว้ก็คือ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความน้อยอกน้อยใจ ทำไมประเทศลาวไม่เป็นแบบนี้บ้าง เมื่อไหร่จะเป็นเหมือนเมืองไทย เมื่อไหร่จะพัฒนาได้อย่างนี้ ถึงไม่ขนาดเท่าเมืองไทยก็ให้มันสักครึ่งหนึ่งของเมืองไทยก็ยังดี เชื่อเถอะ ผมเชื่อเลยนะ แม้แต่บางคนที่แม้ว่าที่ไม่เคยมาประเทศไทย อย่างเมื่อเช้าผมก็เห็นคลิปช่องคนลาวช่องหนึ่ง มีครูมั้ง ครูเขามาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขามาเจอ เขาก็จั่วคลิปว่าอะไร ครูหลงเมืองไทยไม่อยากกลับนะฮะ คนที่ได้มาสัมผัสน่ะ มันความรู้สึกเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ นอกจากคนที่ยังไม่เคยมา นั่นแหละครับว่าประเด็นมันน่ะนะครับว่า เขา การรณรงค์ของประเทศลาวเนี่ย รณรงค์เพราะอยากจะทำเพื่อเงินกีบ หรือเขาเกลียดชังไทยนะครับ นี่พี่น้องจุดนี้สำคัญมากเลย ส่วนคนที่จะไปเที่ยวไปอะไรนะฮะ คือคนมีธุระก็ต้องระมัดระวังตัวขึ้น เพราะจากเหตุการณ์เนี่ย เรื่องเงินกีบเนี่ย มันเกิดดราม่าเยอะครับ คนไทยที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ มันเยอะ วิพากษ์วิจารณ์ลาว อย่างผมเนี่ยก็ช่องหนึ่ง ก็เกาะแต่เรื่องเงินกีบมาโดยตลอดนะครับ เชื่อเถอะว่า คนลาวที่เข้ามาดูเนี่ย มันต้องมีสักส่วนนะครับ ไม่มากก็น้อยที่อาจจะไม่พอใจ ในเมื่อว่าเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะถูกไหมครับ เขาก็ต้องเหมือนกับว่าเพิ่มความเกลียดชังให้กับตัวเอง คือเกลียดชังไทยนะครับ คือในคนเนี่ย คนบางกลุ่ม ถ้าในเมื่อ <coughs> เขามีความรู้สึกหนึ่งที่เขาคิดว่าใช่ ที่เขาเชื่ออยู่แล้ว แต่พอเขาไม่ได้ฟังอีกด้านหนึ่ง เขาก็พร้อมที่จะเปิดความคิดรับสิ่งใหม่ๆเข้าไป แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบพื้นฐานไม่รู้อะ ในเมื่อตัวเองไม่ชอบอยู่แล้ว เขาจะพูดในด้านถูกต้อง หรือพูดให้เรามีหูตาสว่างขึ้น กลุ่มนี้ก็จะไม่คิดแบบนั้น แต่พวกนี้จะคิดตรงกันข้ามว่าคนไทยกำลังไปใส่ร้ายคนลาว กำลังพูดให้ลาวไม่ดีไม่อะไร เขาคิดไปในแบบนั้นนะครับ คนที่จะไปเที่ยวก็ต้องนะครับ ระมัดระวังตัวขึ้นนะครับ แม้แต่ที่ล่าสุดถูกไหมครับ เนี่ย มันก็ยังมีการขู่เอาถึงชีวิตเลย เห็นไหมนะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ คนที่เข้ามารับชมใหม่และคนเก่านะครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดถูกใจก็ขอกรุณานะครับ ช่วยรบกวนนะครับ เวลาที่เห็นยอดกดถูกใจหรือกดติดตามมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันรู้สึกว่ายาวิเศษที่จะคิดอยากคลิปต่อๆนะครับ ก็ก่อนลาพี่น้องทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีเงินทองใช้เยอะๆนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรก็ขอให้มลายหายสิ้นไปนะครับ ปัญหาที่มันใหญ่ก็ให้มันเบา ที่เบาแล้วก็ให้มันหายนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ